สำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปบรรยากาศการเยี่ยมค่ายนะครับของทีมงาน ONE Championship และก็ผู้สื่อข่าวครับไปเยี่ยมค่ายรถถังจิตรเมืองนนท์ที่ Khaomuay ลูกทรายกองดินก่อนเจอจาคอบสมิธภาค 2 ครับ
สำหรับไฟต์นี้ก็เตรียมการพร้อมมากๆครับสำหรับไฟต์นี้ก็ได้ทั้งโภชนาการทุกอย่างครับแล้วก็การฟิตซ้อมที่ดีนะครับสม่ำเสมอมาตั้งแต่ไฟต์ล่าสุดเสร็จก็เราเข้ามาทำร่างกายแล้วก็จุดผิดพลาดตรงไหนเราก็มาแก้ไขครับ
ไฟต์ล่าสุดของรถถังก็ชนะเดนิสพูริสนะครับรถถังเองก็อายุยังไม่เยอะนะครับนักชกวัย 27 ปีเท่านั้นครับก็เตรียมความพร้อมจะสู้ศึกค่าตัว 10 ล้านอีกไฟต์หนึ่งในตอนนี้
ก็ตอนนี้ 90% ครับอีก 10 วันก็ 10% เต็มครับผมชอบ แก้เกมบนเวทีมากกว่าเพราะว่าเราอาจจะเตรียมการบ้านไปบนเวทีเนี่ยเอาความไวหรือเดินใส่ผมเป็นคนที่ทุกคนเห็นผมเตะเป้าเนี่ยผมก็จะออกสุดแรงผมไม่มีสไตล์ครับอยากเตะอยากต่อยก็เตะต่อยตามปกติ แต่บนเวทีเนี่ยผมจะค่อยๆแก้คู่ต่อสู้ว่าเอ้ยยกหนึ่งเนี่ยคู่ต่อสู้มาแบบนี้เราต้องพลิกแพลงไงให้ได้เปรียบเขาผมจะเป็นคนอย่างนั้นมากกว่า
ก็ตามสไตล์รถถังครับแก้เกมบนเวทีอย่างที่เขาบอกมาครับเตะขาต่อยหมัดเองก็อาจจะเป็นทุนเดิมแต่ว่าบางไฟต์รถถังก็เล่นจังหวะจะโคนนะครับเป็นมวยฝีมือก็มีตั้งแต่สมัยมวย5ยกแล้ว
เนื่องจากเราเจอกับเจคอบครั้งแรกเราก็รู้ว่าเราต้องเอาชนะเขาในรูปแบบไหนเจคอบเขามีอาวุธที่หนักแล้วก็ใจที่สู้ แต่เขาติดอย่างเดียวคือเขาช้าเราต้องพยายามเอาจุดที่ได้เปรียบตรงนั้นเอา มาเสริมให้เยอะมากขึ้นครับผมคิดว่า2ปีผ่านไปผมก็คิดว่ายังเหมือนเดิมเขาก็เป็นเจคอบเหมือนเดิมแต่เขาอาจจะมีความกระหายมากขึ้นเนื่องจากมีแชมป์การันตีที่เขาอยากไขว่คว้าความรู้สึกก็กดดันมากขึ้นครับเพราะต่อยบ้านเรา ผมเป็นคนที่คิดลบตลอดเพราะว่าต่อยที่บ้านผมคิดว่า ผมต้องชนะให้ได้ ผมแพ้ไม่ได้ ถ้าผมแพ้ทำให้แฟนๆเสียใจผมอยู่ลำบาก เนี่ยมันก็เลยหนักใจมากๆสำหรับผมครับ แต่ก็เต็มที่ครับเพื่อคนไทยทุกคนครับผม ครับก็ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับคนเดิมก็ จะป้องกันแชมป์ไว้ได้ครับแล้วก็จะรักษาเข็มขัดเส้นนี้ไว้นานที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจกับนักชกไทยทุกคนเลยในวันนั้นก็เป็นกำลังใจกับนักชกไทยทุกคนนะครับแล้วก็ ส่งเสริมมวยไทยให้ไประดับโลกนะครับผม
ก็อย่างที่รถถังบอกนั่นแหละครับแพ้ไม่ได้ครับต่อยในบ้านแล้วก็คนรอซ้ำน่าจะเยอะอะไรประมาณนี้นะจริงๆก็เห็นใจนักมวยนะครับแน่นอนครับการเป็นแชมป์ที่ว่ายากแล้วการรักษาแชมป์นั้นยากกว่าพ่วงด้วยค่าตัวมหาศาลครับเป็นนักชกไทยที่ถ้าไม่เทียบกับพวกบัวขาวหรือพวกอะไรเงี้ยก็อยู่ที่แพงที่สุดแล้วครับเป็นนักชกไทยในรายการ ONE Championship ที่ค่าตัวแพงที่สุดครับก็คือ10ล้านบาทนั่นเองไฟนี้หวังเป็นอย่างยิ่งครับต่อยในบ้านคนดูเยอะคนเชียร์เยอะเพราะฉะนั้นแล้วบรรยากาศนะครับก็จะอยู่ที่รถถังและเขาเองยอมรับแล้วว่ากดดัน มากๆเลยนะครับในไฟนี้เพราะว่าต้องชนะให้ได้ต้องชนะสถานเดียวย้อนกลับไปในวันนั้นที่รถถังเจอกับจาคอบสมิธนะครับครบ3ยกรถถังก็ชนะคะแนนไปได้นะครับแต่ตอนนั้นต่อยแค่3ยกนะพอครั้งนี้จะต่อยกัน5ยกเลยนะครับย้อนกลับไปนู่นนะครับศึก ONE157 นะครับก็ข้ามมาถึงวันนี้เป็น ONE169 นะครับโอ้โหนานพอสมควรเลยครับตั้งแต่ปี 2022 ครับแล้วนี่คลิปช่วงท้ายนะครับเป็นไฮไลท์การแข่งขันของรถถังกับจาคอบในไฟต์ล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับกดไลค์กดติดตามครับนี่ก็เป็นคลิปความเคลื่อนไหวจากทาง ONE Championship นะครับเป็น ONE Championship Official ส่งมาให้เรานะครับแล้วก็ร่วมพูดคุยกันครับในคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นักชกไทยรถถังจิตรเมืองนนท์สู้ๆครับ